สวัสดีครับพี่น้องไปครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการ เลาะยามคนดังครับพี่น้องครับทางออนซอนทีวีช่อง PSI ช่อง 112 ครับกับผู้ขาบ่าวสถาพรคนสูงขาวโปร่งจมูกโด่ง perfect ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่นะครับศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยนะครับหรือว่า
ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชจังหวัดขอนแก่น
ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชนะครับอยู่กับปราชญ์ ผู้ที่อนุรักษ์เรื่องเล่าเก่าๆนะครับของโบราณบ่ให้สูญหาย ทั้งเช่นเรื่องเล่าของฮีตข้องต่างๆขาล่ำนะครับแล้วก็ คำสอนต่างๆให้กับลูกกับหลานแล้วก็คำตรงตุยพยงพญานะครับ คุณพ่อคนนี้ครับได้รับรางวัลนะครับเป็นคู่ภูมิปัญญานะครับระดับประเทศครับพี่น้องครับสั่งชื่อเสียงให้กับพี่น้องชาวอีสานเป็นคนปั้นศิลปินแห่งชาติพ่อเคนดาเหลา
แม่น
คุณแม่บุญเพ่งไฟผิวชัยและก็ ลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านดร.ประมวลพิมพ์เสนครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยบ่ได้พ่อกันโดนสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงคือเขาเนาะพ่อเนาะ
ปึ้งอยู่
ปึ้งอยู่
<laughs> ไปมาได้สะดวก
ถามก็เถอะว่า พ่อนี่ บ้านเกิดเมืองนอนนี่ ตั้งแต่สมัยอยู่ กับพ่อกับแม่นี่ อยู่ไสพ่อบ้านเกิด
อ๋อเกิดที่ลีนี่อยู่บ้านหนองบัวน้อย
ครับ หนองบัวน้อย
กับไป เฮียนติดกัน ที่บุญเกิดพิมพ์วรเมธากุล
หนองบัวน้อยพวกสีนี่สิครับ
บ้านหนองบัวน้อยโคกศรีตำบลโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่น
อ้าวอยู่แถวบ้านหมอลำ หลายๆคณะตัวนี้ครับ
ครับเนื่องจากว่าพอไปล่ำ
ครับ
พอไปล่ำบ้านหนองบัวน้อย
โอ้
ก็เลยไปพ้อสาวอยู่พุ่น
ไปพ่อผู้สาวอยู่หนองบัวน้อยตำบลโคกศรีนี่เนาะ
<laughs> กับลูกศิษ
เงินดอกตุ่ม
ย์พอมากมายใกล้กล่องเลยหมอลำ
ครับ ครับ
จังคณะปอสามัคคีคณะเสมอมีคณะ อัศวินสีหมอก
ครับโอ้อัศวินสีหมอก
หมู่นี่ ดังๆนี่ก็สิมี หนูพานมีเพชรหน้าลายที่อยู่บ้านหนองบัวน้อยอย่างหมู่นี่ล่ะ
ครับเพชรนาไร่ แก ขวัญใจแก่นนคร
เพราะว่า พอผมเนี่ย ไปเรียนล่ำน้ำกันกับพญาอินตา
ครับ
ไทยราชนี่ล่ะ เป็นเชี่ยวกัน
ครับ
ไอ้ลายมือเราแต่งก่อนล่ำบ่เสร็จก็อยู่นำพ่อนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้
แต่งไอ้จำปาสีต้นบ่จบ
ครับ
ก็มาฝึกกันอยู่บ้านอยู่เรือนมา ไอ้ถือไอ้ผ้าผู้ดูแลรัตนศิลป์อินตาอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ
ครับผม
เป็นพระเอกให้
ครับ ย้อน
ครับ
เฒ่าพ่อเป็นหมอลำก็เลยซึมซาบ
เป็นหมอลำ เลยซึมซาบมา
มาตั้งแต่ น้อย
เป็นหมอลำเป็นหมอยาขอดยาจังซี้
โอ้หมอยาที่ไปฝนยาให้ไปปัวคนนี่
ไปฝนยากลางบ้านโอ้ยไปรักษาคนนี่
เออ
ตะกี้เป็นยาฝนเนาะพ่อก็
ครับ
ไปซอยพ่อ ปัดเรียนอยู่ป.1 ป.2 ลางมื้อบ่ได้ไปโรงเรียนพ่อบ่ให้ไปว่า
ครับ
มื้อนี้พ่อสิไปสู่ขวัญ
อืม
อันแม่ปฏิไป ลำผีฟ้าลูกบ่ต้องไปโรงเรียนมื้อนี้ไปเป่าแคนให้แม่แหน่
ครับ อืม
แม่ลำผีฟ้า
ครับ
รักษาคน
โอ้ลำผีผ้าปัวคนเออ
แม่น ก็เลยได้ไปเป่าแคนบ่ได้ไปโรงเรียน
ครับ
ขาดโรงเรียนจังซี่ล่ะ
อืม
ครับแต่กี้ บัดนี้ก็บ่ได้เรียนต่อมัธยมเด้ พอให้เป็น สิให้เป็นพระเอกหมอลำอย่างเดียว
พระเอกหมอลำเอ้ย
ว่าเสมอเสมียนหนูเรียนลูกหลานอยู่เฮียนนี่
ครับ ครับ
พากันไปตั้งคณะอัศวินสีหมอกนี่มีแต่พระเอกหล่อๆว่าเนาะ
อืม ครับ
ดังๆเด้
อืม
ซุมเนี่ยเป็นพระเอกดัง กับกะ ท่องก่อนลำตั้งแต่น้อยบ่ทันเข้าโรงเรียนนะ
ครับ
บัดไปเข้าป.1 บ่ได้เรียนหนังสือเด้ไปหาลำ
อืม
ให้อันป.2 ป.3 ป.4 ฟัง
ครับ
เบิดมื้อ
ซึม โอ้
ไปเข้าโรงเรียนนั่นน่ะ
ไปต้องขอลำอย่างเดียว <laughs> สายมวลครับพี่น้องครับ
ครับสายม่วนครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม
ครับปลูกผักปลูกแตงปลูกถั่วปลูกกะหล่ำปลูกผักชีปลูก หอมไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะแต่ก่อน
ครับ อืม ที่ว่านี่ ปั้นศิลปินแห่งชาตินี่ เฮ็ดอีหยังเนี่ยพ่อ
โอ้ปั้นศิลปินแห่งชาติเนี่ยคือ เมื่อพอที่เขาเปิดศิลปินแห่งชาติขึ้นมานี่
ครับ
ปกติเฮาสิปั้นคือผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมรางวัลพระราชทานนี่
ครับ
ก่อนมันเถาะ
ครับ
อยู่ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นโรงเรียนกัลยาณวัฒน์
ครับ
ก็เริ่มเก็บ มารุ่นแรกเนาะ พญาเคนนี่รุ่นที่2ที่3ปีเด้
ครับรุ่นแรกพูดให้พ่อ
เคนดาเรา รุ่นแรกกับพ่อทองอ่อน
อืม
พ่อทองอ่อนซุ่มจารุมุกจารุบุตรซุ่มมาเนี่ยเก็บประวัติ
ครับ อืม
มาเฮ็ดผลงานแล้วก็ เสนอไปรับรางวัลพระราชทานผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม
ครับ
บัดนี้พอถ้าเขาให้เฮ็ดศิลปินแห่งชาติมาเขาก็ จับซุ่มนี่ขึ้นมาพัฒนาผลงานเด้
ครับ
เอาพ่อใหญ่เคน ก่อนด้านนี้บ่มีเอาข่อยแต่งให้
อืม อืม
ล
ลำแล้วก็เสนอผลงานไป
ำอ่านอัดเทปออก
ครับ
รายการทีวีวิทยุอย่างต่างๆเนี่ย
ครับ
ลำแล้วก็เอามาเข้าเล่มไว้
อืม
ขับรถออกไปแผ่นเสียงมีอยู่พ.ศ. เท่าใดตั้งแต่กากระต่าย
ครับ ได้ครูอืม
แผ่นเสียงกระต่ายพุ่นน่ะออกไปเอานำผู้ใหญ่บ้านนั่น ช่วงนั้นเฮาประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนันครบปัดทุกบ้านเนี่ย
โอ้ครับครับเครือข่ายหลายๆอืมเอามา
บ้านใดมีแผ่นเสียงพ่อใหญ่เคน บ้านผมมี
อืม
ไปแผ่นเสียงกี่ครั้งอ่ะ
ครับ
<laughs> บ่อยู่บ้านเดี๋ยวนี้กองเฮเล่อยู่แผ่นเสียงกี่ครั้ง
อืม
เขาก็ออกไปเก็บมากอ่ะพ.ศ. เท่านั้นนั้นมีคนฟัง
ครับ
มีคนนั่นจังใดก็มาเขียนเป็นได้5เล่ม
อืม
เฮ็ดอยู่ใส่เวลาอยู่ 2-3 เดือนพุ่นเด้
ครับ
ใส่ทุนเจ้าของเด้
ทุนเจ้าของ
ครับ
อืม
แล้วก็ พายหนังสือนี่ลงไปนำเสนออยู่ วัฒนธรรม
ครับ
สำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติ
อืม
เสนอ ดีจังใดจังสมควรเป็นศิลปินแห่งชาติเขาก็เว้าเรื่องความดีเขาเป็นลูกหมอลำเนาะเขาเป็นหมอลำมันน่ะลางเที่ยก็ไปลำคู่แม่จุ่มทองลางเที่ยก็ลำคู่ไอ้ราตรีศรีวิไล
ครับ ครับ
พวกลำต่างๆนี่เขาเป็นหมอลำอยู่แล้วเขาก็รู้ว่าหมอลำมันดีจังได
ครับ
จิตวิญญาณของคน หมอลำโบราณมันสอนคนเด้
อืม
พอเขาเป็นหมอลำแม่เขาเป็นหมอลำ เขาเป็นเสื้อสายลายพิงหมอลำเขาก็รู้แต่นำเสนอปรากฏว่าคณะกรรมการยกมือผ่านหมดเลย
ผ่านมาเลยโอ
ให้เป็นศิลปินแห่ง้ชาติได้ให้เงินเดือน20,000แล้วไปยี่เกียนดาเรา
ครับ พญายเข็นดาเราได้เงินเดือน20,000ต่อมากะมาปั้น
ครับ ไม่ใช่บนเพลงมัน
แม่ใหญ่บุญเพ่งไฟผิวชัย
เออ
ลองคงในขวด
เออ
นะครับ
ต่างๆมันนี่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวมาเก็บผลงานไปเฮ็ดไป
ครับ
แล้วก็ไปเสนอ พร้อมกับของลาตีเนี่ยไอ้ เนี่ยบุญเพ่ง
โอ้แม่ละตีศรีวิไล
แม่นลาตีปี37 37 38 ช่วงนี้ล่ะเพราะว่า
ครับ อ๋อ 37 ครับ
คัดศิลปินแห่งชาตินี่เขาคัดอยู่ภาคไผภาคมันเด้บัดนี้เขาแบ่งแบบว่า
โอ้ ครับ
เอาเลยไป คัดอยู่สุรินทร์ ไปคัดศิลปินแห่งชาติอยู่สุรินทร์ บัดนี้ช่วงนั้นมันอาจารย์ อยู่กัลยาณวัฒน์นี่ เป็นเลขาสุวธรรมเนาะ
ครับ
ผมแบบ ออกไปเฮ็ดงานอนุรักษ์อาจารย์จำนงกิตติสกุล
อืมครับ
พี่ ผมเป็นคนโคราชผมไม่รู้เรื่องเลยไอ้หมอลำเนี่ยมันดียังไงจะไปนำเสนอหมอลำ ก็เสนอมา ผู้ว่า เอา หนังสือจากกรมลงมาแล้วก็แจ้งมาเรื่องกัลยาณวัฒน์ผอ.สมจิตพุทธดีมีบ่ให้ไปเด้
ครับ อืม
บ่ชอบอาจารย์ประมวล บ่ให้ไปให้อาจารย์จำนงไปคนเดียว
ครับ
มาปรึกษากันว่าเฮ็ดจังไดล่ะ เฮาคนโคราชบ่รู้จักหมอลำเลยสิไปนำเสนอจังได
อืม
เอาสิเพิ่นบ่ให้ไปผมสิลากิจขาดไปเลย
อืม ครับ
มาส่งใบลากิจเขาบอกลากิจต้อง หักมือละ840 บาทเด้หักเงินเดือน
อืมอืมอืม
เอาหักก็หักแล้ว หนีไปเลย
ครับอืม
หนีเลยเขามาก็ส่งใบลากิจก็ให้ส่งใบลากิจตอนแรกก็ ลาป่วยบ่ได้เด้
ครับ
ลาป่วยมันต้องส่งก่อนบางทีมันก็อนุโลมให้ลากิจหักเงินเดือนเฮา ไปเสนอแม่บุญเพ่งกับราตรีศรีวิไล
ครับ
ผ่านอยู่สุรินทร์
ผ่านอยู่ผู้เดียว
ผ่านถึงเงินราตรีศรีวิไลถึงบุญเพ่งเนี่ยสิได้ศิลปินของชาติสอง้คนเด้นี่
โอ ครับครับอืม
อันนี้ เขาก็ดีใจกันมากเมื่อผ่านแล้วมันต้องประกาศเป็นศิลปินแห่งชาติเด้
ครับ
ปรากฏว่าเขาบ่ประกาศ
เออ
คันเขาประกาศราตรีศรีวิไลได้เป็นศิลปินแห่งชาติเด้
โอ้
เขาบ่ประกาศ
เขาเจ้าลืมเดี๋ยวครับ
บ่เขาวางสิเขาว่า เอาไปร่วมกันอยู่กรุงเทพ
อืม
แล้วก็
ไปตรองกัน
ไปพิจารณาใหม่ว่าซั่นว่า
อื ม
โอ้พิจารณาใหม่ เขา คันเอาตามภาคไผภาคมันนี่ภาคกลางนี่ก็จะหายากจักหน่อยภาคอื่นหายากจักหน่อย
ครับครับ
ภาคอีสานนี่มันศิลปินหลาย
หลายคนนะอืม
ก็เลยสองคนนี่เลยบ่ได้
ครับ
เลยไปได้ ภาคอื่นเนี่ยเอาเฮาไปเป็น
ภาคอื่นพวกลำตรงลำตัดพวกหยังเออ
ครับ
ครับ
เลยว่า ปีต่อมาเขาให้ส่งใหม่ผมก็บอกว่าผมบ่ส่ง ผมยืนยันเอกสารเก่า
เออ
เนาะ
อืม
กับปี39จังว่า มาประกาศให้แม่บุญเพ็งได้ศิลปินแห่งชาติมารับปี40
ครับ ครับโอ้คุณแม่บุญเพ็งได้ปี40
ส่วนราตรีฮอดซุมื้อนี่ยังบ่ทันได้อยู่
ส่งใหม่ครับต้องเฮ็ดงานใหม่
จังหวะ
<laughs> เดี๋ยวครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าเข้มข้นเรื่องราวของ เรื่องราวของพญานะครับ หีดข้อง ของเก่าๆนะครับที่ ท่านคุณพ่อดร.ประมวลพิมพ์เสนสิมาเว้าสู่พี่น้องได้ฟังนะครับพักแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับหลังจากที่ทรงศิลปิน แห่งชาติไปแล้วก็มีการได้การเฝ้าเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องภายในเนาะพอเนาะนะครับเออ
ครับ ครับ อันนี้มีตอนที่เฮาที่ฟื้นหมอลำ
ครับ
อยากเว้าสู่ลูกหลานฟังนะ
อืม
ตอนปี2518 19 20 21 2มานี่
ครับ
เขาฮิตดนตรีเด้บัดนี้ดนตรีลูกทุ่ง
โอ้ถึงพวกโอ้
หมอลำนี่โอ้ย
ซบเซาเถอะครับ
ตายสนิท
อืม
หมอลำตายสนิท ที่นี่ก็เลยมานั่งหารือกัน
ครับ
คุยกับกันกับ
กลุ่มหมอลำอืม
พ่อ คุยกันกับพ่อ
อ๋อ
พ่อนี่เป็น ผู้สอนหมอลำหลายคณะมันดอก
ครับ
เลยว่า สิเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิ เอาหมอลำเข้ามาในงาน ประจำปีงานไหมของเฮา
ครับงานไหมอืม
เพราะว่า พอไปตัดสิน พวก หมอลำแมงตับเต่าพวกกับแกบพวกการแสดงกองยาวกองหยังเนี่ยพอไปตัดสินเนี่ย
อืมอืม ครับ
พอผมมาอยู่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนปี2017ก็เลยไปแทนพ่อ
ครับ
พ่อก็ออกไปก็เลยมาคุยกัน ก็เลยว่า มันสิยากหยัง
ครับ
ศูนย์วัฒนธรรมอยู่โรงเรียนบ่มีติเงิน พาหมอลำออกไป
อืม
แสดงให้เขาฟรียามมีงานน่ะ
ครับ
ไปแสดงฟรีโลด
อืม
มีบ่หมอลำจิตอาสาที่สิออกไป
ครับ
ห่วยมันก็สิมีอยู่แล้วว่าซั่น ซุมที่เฮา เคยปั้นผู้เป็นผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมมา
ครับ
อย่างซุมราตรีซุมพ่อเคนซุมหยังมื้อนี่
อืม
เฮาเคย ยกย่องสรรเสริญมา
ครับ
เลยเฮ็ดโครงการขึ้นมา บังเอิญผู้ว่าให้เงินมา 20,000 บาดนี้
อืม
โอ้ 20,000 นี่ก็เฮ็ดได้ เป็นต้นทุนประเดิมเนาะ
ครับ ที่พ่อ
บัดนี้เฮาได้
คุยหารือกันแล้ว
ครับ
อ่า
ได้เงินมาแล้ว พ่อก็ เชิญหมอลำต่างๆ
ครับ
เอาวงดนตรีโรงเรียนกัลยาณวัฒน์วงดนตรีพื้นเมืองนี่
ครับ
ออกไปแสดงนำบ้านต่างๆไอ้บุญ
เออ ไว้โปรโมทเออ
อ้าวนักเรียนม.2 ม.3 เขาสอนทุกห้องเนาะ
ครับ
บ้านไหนมีบุญครูจะเอาดนตรีไปช่วย
อืม
โอ้ยมาบอกคุณครูไปบอกเด้อ
บอกพยาบาลอืมเออเดี๋ยว
บอกผู้ใหญ่บ้านเด้อ กัลยาสิเอาดนตรีพื้นเมืองไปซอย
ครูประมวลที่เอาดนตรีไปซอยเออ
เอาพ่อใหญ่เคนดาเหลาแน่แม่ใหญ่บุญเพ่งแน่ ซุ่ม หมอลำหอมจันทร์หมอลำ
ครับ
ข้องสามจุ่มทุกซุ่มนี่ล่ะสมพงษ์
ครับ อ๋อมีสมพงษ์อืม
ผู้นี้ล่ะ ราตรีศรีวิไลให้ลูกน้องลูกยังไป
อืม
มันก็ ม่วนเลยแต่บัดนี้
มวน
ดนตรีนักเรียนมันก็คึกเนาะฟังหมอลำ
ครับครับ
แทนที่สิเขาเป่าแคนอยู่อันเดียวกันเอ้ยกองชุดกองหยังใส่กันไปดีดพิณใส่อีก
อืมไอ้กลอง อืมอืม อืมอืม
ม่วนกุ๊บ
โอ
มัน้พัฒนามาเป็นหมอลำซิ่งเนี่ย
บัดนี้ ฮึกเหิมมาเป็นหมอลำซิ่งเออ
นี่หมอลำก่อนก็ดัง
ครับ
แล้วเอ๊หมอลำหมู่เฮ็ดได พอหมอลำก่อนดังเลยเฮาไปเสนอเข้างานไหมเนาะ
ครับ อืม
ศูนย์วัฒนธรรมเฮาเป็นกรรมการงานไหมเด้
ครับ
การแสดงว่าไงศูนย์วัฒนธรรมแม่นบ่ล่ะ อาจารย์ประมวลว่ายังไงเอ้ารู้จักทีมงานวงดนตรีวงนั้นวงนี้เด้เฮาเอกดนตรีเด้เป็นนักดนตรีเป่าแต่อยู่ในขับในบาร์มา
ครับอืมอืม ครับ อืม
เฮารู้จักก่อน เฮาก็เอาเขา มางานไหมเอาหมอลำก่อนเข้าไปบัดนี้ ก็มาได้โครงการหนึ่งให้ทีวี จัดประกวดหมอลำหมู่ตัวบัด
ช่อง 11
ช่อง11 เฮาขอ้นแก่นเนี่ยจัดประกวดอยู่เนี่ย
โอ ช่วงกัน ช่วงประกวดหมอลำหมู่เออ
กับมีมาประกวด42คณะ
อา
42คณะ
42คณะเออ
มีบางคณะเนาะบ่อยากเอ่ยชื่อเนาะ กรรมการนี่เก่งส่ำใดจักสิมาตัดสินเฮา
อืมเอ้ยพุ่นแล้ว
บ่แม่นเขาเอาเงินซื้อเอาก็ได้ติ
อืมอืมอืม
ทำนองนี้ป้าดเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย ผมก็เลยว่า เอาจั่งซี้ เจ้าเป็นหัวหน้าคณะใด
ครับ
ก็บ่อยากเอ่ยชื่อเนาะอยู่ทางชุมแพพุ่นล่ะ
ครับ ครับครับ
เอาจั่งซี้เจ้าเอาแคนมานำบ่
อืม
บ่ หาหมอแคนมาแม่ลำใส่กันเจ้ากับข่อยคันข่อยแพ้เจ้าข่อยบ่ตัดสินเจ้า
ครับอืม
เฮาก็เป็นหมอลำเด้เฮาก็เป็นลูกหมอลำ
โอ้มา ถ่าครูบาอาจารย์ตัวนี้อืม
ทั้งบ่แม่นหมอลำธรรมดาแต่งก่อนให้หมอลำแหม
อืมเออ
มากมายไก่กองแหม
ครับ
เฮาก็จำก่อนได้เนาะ แต่งก่อนได้วาดใด พ่อเนี่ยพ่อผมเนี่ย สอนคณะนั้นคณะนี้ฟ้อนพระฟ้อนจังซี่เด้อฟ้อนนางฟ้อนจังซี่
อืม อืม
ก่อนตลก
อืม
มันต้องเป็นก่อนเจ็ดแบบห้วนๆเด้อ
ครับอืม
ส่งไปให้เห็นไก่เคียยาไม่ส่งไปหน้าเห็นกล้วยกินกาส่งขึ้นฟ้าเห็นกบกินเดือนส่งกินเงินเห็นแมวใต้เขา
เออ
บ่ม่วนบ่นิ่มบ่นวลเนี่ยตัวตลก
ครับอืม
แต่พระเอกนี่ม่วนจังซี่
ครับ
เฮาฮู้จักเบิด
อืมอืม
อันเนาะว่า หมอลำที่สิลำดีเป็นไดตัวตลกจังไดพระเอกลำจังได พระเอกฟ้อนจังไดนางเอกฟ้อนจังได
ครับ
การยักคิ้วลิ้วตาการยิ้มแย้มแจ่มใสการมองตาผู้ชมผู้ฟังเฮ็ดจังไดเฮาฮู้หมด
อืม อืมครับ
เฮาบ่ย้าน
อืม
ปรากฏว่าเล่า อยู่เว้ย
อืม บ่เถียงบ่อึอะเลยเออ
บ่เถียง เจ้าไปถามมึงแม่คณะนั้นคณะนี้ใส่ก่อนพ่อข่อยนั่นล่ะ
อืม
ถามแม่ถามแม่ยายอินตาเบิ่งแม่
เออ
ถามคณะอินตาเบิ่ง แม่ยายอินตาครับ
ครับนี่นะครับพี่น้องครับคือครูภูมิปัญญานะครับที่อยากจะนำเสนอเรื่องเล่าวดีๆถ่ายทอดให้กับลูกกับหลานผู้ที่สนใจนะครับมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนต่างๆนะครับผู้ใดสนใจอยากจะให้ คุณพ่อดร.ประมวลพิมเสนนะครับไปเป็นวิทยากรไปสอน ครับไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออนะครับ
โดยเฉพาะหลักสูตรท้องถิ่นสอนครูเฮ็ดหลักสูตรสถานศึกษา
ท้องถิ่นสอนครู ครับ
หลักสูตรพอเพียง หลักสูตรบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น
ครับ
หมู่เนี่ย
อืม
หลักสูตรภูมิปัญญา
ครับ
หมู่เนี่ย หรืองานวิจัยต่างๆครับ
งานวิจัยได้หมด ผู้ที่จะมาหาพ่อนะครับ ตอนนี้พ่ออยู่บ้านหยัง
บ้านหนองใหญ่ครับบ้านหนองใหญ่อยู่ติดต่อมานี่ละศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช
บ้านหนองใหญ่ ครับ
จังหวัดขอนแก่น
อยู่ซอย หลังชลประทาน
อยู่ถนนเฉลิมราช
ถนนเฉลิมราชเลย
สุดถนนเฉลิมราช
โอ้ครับครับ
ถนนเฉลิมราชอยู่ไสอยู่หลังชลประทานบ้านหนองใหญ่
ผมขี่ผ่านกันผมหลงเขาไม่ได้บอกว่าเขาซอยเฮียนจ้าลอยจ้าลอยเฮนรี่ครับอืม
<laughs> ครับ เขา ซอย37 ศรีจันทร์30
ครับ
31 31ตรงข้ามตึกแดงมอราชมงคลน่ะ
ครับครับ เอาเขามาเลย
เขามากันแลนเลาะหัวชลประทานมาอ้อมตำหนักสมเด็จพระเทพมาเนี่ยล่ะ
อืม ครับครับ
สุดถนนพอดีกับศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชอยู่นี่
โอ้ครับมาไงครับพี่น้องครับหรือว่าโทรสอบถามครับ คุณพ่อดร.ประมวลพิมพ์เสนได้ที่เบอร์โทรศัพท์
081
081ครับ
669
669
4309
4309
ถามบางนั่นก็ได้
ผู้ใด
บัก Google
โอ้
ประมวลวิมเสนแก๊ก
เออ
ขึ้นทั้งเบอร์ทั้ง
เรื่องเบอร์เขามาเลย
เบิดนี่แต่งหนังสือมา194เล่ม
เออ ครับ
มากมายแค่กองมีหมดอยู่ในหัน
อืมครับพี่น้องครับพี่ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อดร.ประมวลพิมพ์เสนนะครับคู่ภูมิปัญญาไทยนะครับปราชญ์ชาวบ้านผู้มีชื่อเสียงสร้างผลงานให้กับ ชาวอีสานพี่น้อง ชาวไทยนะครับแม้กระทั่งทางฝั่งลาวก็นำผลงานของคุณพ่อนี่ไปใส่ไปปฏิบัติครับพี่น้องครับมื้อนี้รายการบ่าวสถาพร คนมักเลาะช่วงเลาะยามคนดังต้องขอขอบคุณขอบคุณที่พลอยหลายนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่กับลูกกับเต้าจัก120 ปีเด้อพอเด้อ
ครับ
นะครับ
ไม่เอาร้อยเดียวกับพ่อ
เอาร้อยเดี๋ยวเด้อพอเนาะ
อีก26 ปี
<laughs> อีก26 ปี <laughs> นะครับพี่น้องครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ